ท่านั่งนะคะเรียกเลือดมากค่ะแม่เห็นแล้วนะคะเลือดกำเดาแทบกระฉูดค่ะก็ นะอันนี้ค่ะเป็นผลงานล่าสุดนะคะของทาง โรเซ่แบล็คพิ้งค์นะคะที่เธอค่ะก็ไปถ่ายแบบนะคะให้กับทางแซงโรรองค่ะขณะที่ก็ไปร่วมงานนะคะ Paris Fashion Week ค่ะนอกจากจะไปร่วมงานแล้วก็ถ่ายแบบด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะมีภาพแฟชั่นของเธอออกมาแล้วนะคะอยู่ด้านในนะคะปกของทาง W Korea ค่ะที่เป็นปกของ IU นะคะจะมีภาพด้านในของโรเซ่รวมถึงบทสัมภาษณ์ของเธอด้วยค่ะแอดก็เลยรวบรวมนะคะเอาภาพนะคะเอามาให้ดูค่ะเป็นยังไงบ้างคะเห็นแล้วเลือดกำเดาพุ่งกันบ้างหรือเปล่านะคะแหมหลังจากที่ตอนนี้นะคะเมืองไทยก็อากาศร้อนนะคะเห็นภาพเช่นนี้เราก็ยิ่งรู้สึกร้อนรุ่มเพิ่มขึ้นเลยนะคะ <laughs> แต่ท่านั่งของเธอนะคะไม่อ่อนโยนเลยนะคะต่อจิตใจของบลิงค์ค่ะ นะแอดเอามาให้ดูแล้วกันค่ะเป็นผลงานล่าสุดของโรเซ่ค่ะที่ไปถ่ายแบบนะคะให้กับเซตเสื้อผ้าของทางแซงโรลองค่ะก็สวยดีนะคะเดี๋ยวถ้ามีบทสัมภาษณ์หรือมีแปลบทสัมภาษณ์ด้านในเราแอดจะเอามาเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันค่ะก็เอาภาพสวยๆของเธอนะคะเอามาแบ่งปันนะคะร่วมกันได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ <laughs> รู้สึกยังไงนะคะก็มาคอมเมนต์นะคะที่ใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเป็นโมเมนต์นะคะที่ เห็นแล้วนะนี่ขนาดมาในภาพของขาวดำนะถ้ามาภาพสีทั้งเซตนะคะเรียกว่า <laughs> อาจจะทำเอาบลิงนั้นโคม่าได้เลยนะคะเนี่ย ค่ะก็เอามาฝากค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า